กลับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูเกมใหม่ล่าสุดครับโดย Gravity ครับจับมือกับ Ronin Wallet ครับที่ร่วมกันผลิตเกมนี้ขึ้นมาครับโดยใช้ block chain เป็นตัวพัฒนาครับและมีเหรียญโทเค็นนะครับที่มีอยู่ในเกมแต่ตอนนี้ณล่าสุดที่ผมเข้ามาเล่นนะครับเพิ่งเปิดตอนเที่ยงก็คือ ซี บี ที นั่นเองครับหรือตัว beta ในการ test นะครับผมตัวนี้ยังไม่เปิดจริงนะเพื่อนๆมันคือการ test นะครับตัวระบบของโทคงโทเค็นเนี่ยยังไม่มีนะครับในเรื่องของระบบการมิ้นตัวละครนะครับยังไม่มีนะครับผมตอนนี้เนี่ยเขาให้เราเนี่ยสามารถเข้าเล่นและร่วมกิจกรรมกับ ซี บี ที ครับในกิจกรรม ซี บี ที เนี่ยถามว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้กับเพื่อนๆฟังทุกอย่างเลยนะครับในตัวเกมวันนี้นะครับผมว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างให้กับเราเล่นนะครับและตัวเกมเนี่ยเป็นอย่างไรก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลว่าเราลงทะเบียนล่วงหน้าเราจะได้รับอะไรและมีกฎเกณฑ์อะไรในการเล่น ซี บี ที ครับมีกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะมากๆครับซึ่งผมไปดูมาแล้วนะเดี๋ยวจะอธิบายหลังจากที่เราเล่นเกมกันก่อนครับเรามาดูระบบเกมกันก่อนคร่าวๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ ugphon ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละแปดบาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ ugphon ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอทยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละแปดบาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคาสามสิบห้าบาทครับผมในตัวระบบเกมเนี่ยซึ่งร้านค้าได้เปิดมาเลยนะครับผม <laughs> นี่คือตัว ซี บี ที นะครับเปิดแพ็กไม้กับเราแบบโอ้โหซื้อจับจ่ายใช้สอยกันแล้วเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้นะโอเคเราก็มาดูนะครับสองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของระบบ deck นะครับมีภาษาไทยนะทุกคนนะไม่ต้องห่วงนะครับเราได้อ่านกันแน่นอนมีภาษาไทยครับและเรื่องของระบบ deck นะเราจำเป็นนะครับต้องจัดตัว Ragmon เข้าไปใน deck ครับ deck ของเราเนี่ยมีอยู่ ห้า deck นะครับแล้วแต่ว่าเราจะจัดเซตอะไรนะครับขึ้นไปเลยในห้า deck แต่หนึ่ง deck นะครับประกอบไปด้วย Ragmon เนี่ยหกตัวละครครับอ่าซึ่งมันจะมี การ์ดพิเศษอยู่การ์ดหนึ่งก็คือเป็นการ์ดเฉพาะอาชีพครับอ่ะเป็นการ์ดเฉพาะอาชีพให้อะไรนะครับให้เรากดติ๊กขึ้นมาหนึ่งครั้งครับมันจะโชว์การ์ดที่เรามีอยู่นะครับการ์ดที่อยู่ในคาร์ดของตัวเองนะครับซึ่งมันไม่ใช่ตัว Ragmon นะมันจะมีแบบนี้ครับเห็นไหมครับเป็นแบบนี้นะสามใบสี่ใบนะครับเห็นไหม แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการ์ดเฉพาะคาร์ดนั่นเองครับดูจากไหนครับให้เราไปดูที่ระบบคาร์ดครับผมระบบคาร์ดเห็นไหมครับโนวิดเนี่ยก็จะมีอยู่สามการ์ดนะเห็นไหมนี่ที่วางจัดจัดวางอยู่งี้นะครับผมแล้วก็ถ้าเรานะครับเลเวลสิบนะถ้าเราเก็บเลเวลสิบนะครับเราจะได้เพิ่ม การ์ดขึ้นมาอีกนะครับเห็นไหมสองการ์ดนะครับที่รอเราอยู่นะก็คือให้เราเปลี่ยนคลาสตรงนี้นะครับอ่าใครจะเปลี่ยนคลาสเป็นอะไรก็เลือกกันเลยนะครับผมนี่นะ mage ก็มีนะครับผมแล้วแต่ว่าเราอยากใช้การ์ดอะไรมากกว่านะครับตอนเปลี่ยนคลาสนะเลเวลสิบเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าการ์ดแต่ละการ์ดเนี่ยมีความสามารถแตกต่างไม่เหมือนกันครับแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปจัดทางชนะทางแบบไหนนะครับผมอันนี้เราสามารถเข้าไปศึกษากันได้เนาะตัว Ragmon ต่างๆนะครับพวกนี้เนี่ยได้จากที่ไหนครับซึ่งผมจะบอกอย่างนี้ครับมันจะมีระดับของมันอยู่ไล่มาตั้งแต่สีขาวเลยครับสีขาวนี่คือธรรมดามากๆนะครับผมและต่อมาครับก็คือสีฟ้าหรือระบบ เขาเรียกว่า rare นะครับก็คือ Ragmon ตัว rare สามก็คือนะครับตัวสีม่วงก็คือ Ragmon epic นะครับต่อมาก็จะเป็น Ragmon Legendary ครับตัวสี ส้มๆแบบนี้นะครับและจะมีอีกระดับสุดท้ายครับก็คือ Mythic นะครับผม Mythic เนี่ยก็คือจะใช้ตัว จะเป็นสีรุ้งแบบนี้เลยนะครับก็คือแบบ ตัวเทพเจ้าอ่ะประมาณนั้นนะครับแต่มันจะมีข้อเสียอยู่นะครับผมแต่ละตัวมันก็จะเก่งแตกต่างกันไปนะครับถ้าเราอยากจะดูว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีความสามารถอะไรนะครับให้เราติ๊กขึ้นมาเลยครับติ๊กการ์ดขึ้นมาแล้วกดไปที่ข้อมูลครับเขาก็จะเป็นแบบวิดีโอให้กับเราเลยอุ้ยดีนะครับผมเนี่ยเห็นไหมวิดีโอให้กับเราเลยเนี่ยอันนี้ก็คือสายแทงอย่างนี้ครับซึ่งตัวแต่ละตัวนะครับสามารถเข้าไปอ่านได้ครับเห็นไหมมีพลังชีวิตพลังโจมตีเท่าไหร่นะครับผมตรงนี้นะอ่าประมาณนี้และเพื่อนๆสังเกตไหมครับตรงหัวการ์ดครับทางด้านซ้ายมือครับเห็นไหมจะมีสัญลักษณ์ครับอันนี้สัญลักษณ์เกราะนะครับสัญลักษณ์โจมตีสัญลักษณ์รูปกำปั้นแบบนี้ครับ โอเคแล้วทีนี้นะครับการ์ดแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีค่า cost ครับเขาเรียกว่าค่า energy ของมันนะในการแบบเราเอาปล่อยปล่อยแข่งขันเนี่ยมันจะมี energy นะครับที่เดินตาม cooldown ระยะเวลาตลอดนะครับตรงนี้เนี่ยเราต้องบริหารดีๆนะครับค่า cost เวลาเราปล่อยเจ้าตัว Ragmon ลงไปนะครับถ้าเราบริหารไม่ดีเราอาจจะแพ้ก็ได้นะครับถ้าเราปล่อยแบบว่าไม่รู้ความสามารถตัวละครนะนะเราปล่อยตัวแพ้ทางออกไปอย่างเงี้ยเราเสียเปรียบเยอะนะครับเพราะว่าเราเสียค่า cost เยอะอืมมันก็ค่อนข้างสนุกนะเกมแนวนี้นะครับผมอ่าเอาล่ะเราเห็นพื้นฐานแล้วครับเจ้าตัวกล่องแบบนี้ครับกล่องสมบัติเนี่ยมันจะ drop ตามที่เราชนะนะครับเวลาเราชนะมาเนี่ยมันจะ drop กล่องแบบนี้กล่องแบบนี้เนี่ยยิ่งเราได้กล่องเยอะเราค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเราเปิดออกมาเห็นไหมมันมีโอกาสได้การ์ดนะครับใครที่ได้การ์ดซ้ำเนี่ยมันจะดีนะครับผมดีตรงไหนครับเวลาเราได้การ์ดซ้ำอย่างนี้ครับผมอ่าอย่างเช่นผมได้นะอืมเรามาดูครับผมได้เจ้าตัวกอบลินมาอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะมันเป็นการ์ดซ้ำผมสามารถนำมาอัปเกรดเลเวลครับเพื่อนๆก็จะเห็นตรงนี้นะครับเลขมันก็จะเป็นเลขสองใช่ไหมถ้าเราสามารถอัปเกรดได้นะครับติดนะมันก็จะกลายเป็นเลเวลสามนะครับมันคือการอัพเลเวลแล้วก็พลังเนี่ยนะครับผมค่าพลังของมันเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะอ่ะอย่างเช่นนะครับถ้าผมมีสามการ์ดแบบนี้นะ ผมอยากจะอัปเกรดมานะครับดูนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหสามการ์ดนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือการเสี่ยงดวงนะผมแนะนำว่า ให้เอาตัวละครของมันอะไปอัพการ์ดขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับอัพเลเวลอย่างเช่นเลเวลสองเนี้ยแล้วก็มีเลเวลสองหลายๆใบนะครับผมแล้วก็มาอัปเกรดให้มันแบบเลยสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปดีกว่านะครับหรือว่ารอสักสี่ใบก็ได้นะครับสี่ใบเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ อะครับผมประมาณนี้นะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะโพลิ่งเนี่ยผมมีตั้งหกตัวเลยนะครับผมมีตัวหนึ่งตัวสองนะครับเห็นไหมเปอร์เซ็นต์ที่มันเพิ่มขึ้นนะครับตัวสามเนี่ย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าห้าตัว หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เราจะตีห้าตัวก็ได้แต่ถ้าจะเอาแบบชัวร์ๆก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยแต่ถ้าเอาชัวร์ๆ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับแต่ว่ามันจะเปลืองเห็นไหม มันจะเปลืองนะครับแค่จะขึ้นเลเวลสองเฉยๆนะครับใช้ตั้งเจ็ดใบอ่ะแต่ผมเอาแบบชัวร์ๆอย่างนี้นะแล้วแต่เรานะครับอันนี้เนี่ยแล้วแต่ดวงนะครับหรือถ้าเปิดจริงมานี่ rate แบบโอ้โห เฮ้ย fail แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ fail นะโอ้โหแบบมันเศร้าอ่ะทุกคนเห็นไหมเวลาแบบว่าถ้าสมมุติว่าเป็นการ์ดที่แบบว่าตึงๆหน่อยที่เราแบบ โอ้โหใช้อ่ะใช้งานอ่ะ เออแล้วมันแตกมาคิดดูดิแค่เลเวลหนึ่งขึ้นเลเวลสองอะครับเมื่อกี้ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันแตกอ่ะมันจะ fail มากๆนะเราจะแบบไม่เงยเบื่อนะดูดิ fail อีกแล้วอ่ะคุณดูมันจะเกินมันเกินไปแล้วนะครับผม อ่ะมันมาขนาดนี้เราตีตัวฟ้าดีกว่าตีตัวหมูนะครับผมมาเออหมูนี่มันจะเป็นสายแบบว่าโจมตีนะครับโจมตีป้อมนะเป็นรูปสัญลักษณ์ป้อมอยู่เห็นไหมมันจะไม่สนใครเลยอยู่ข้างหน้านะครับมันจะวิ่งไปตีไอ้ป้อมเลยนะครับผมเห็นไหมเออเอาเรื่องอยู่นะผมชอบอยู่นะครับตัวนี้นะแต่ผมไม่ได้ใช้นะครับผม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะดูดิสองตัวนะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ น่ะมันจะติดหรือเปล่ามันจะเกินนะครับผมอ่าสมมุติว่าเราแบบเปิดจริงหาติด คืออะไรวะเนี่ยเออสามเปอร์เซ็นต์ติดนะครับผมความเหลื่อมล้ำอ่ะเราขอพูดความเหลื่อมล้ำแล้วกันความเหลื่อมล้ำเนี่ยก็คือสายเติมกับสายฟรีอ่ะมันมีอยู่แล้วนะครับผมแล้วมันจะเป็นการแข่ง rank อ่ะทุกคนมันขึ้นอยู่กับระบบแล้วว่าการที่จะมาเอาเหรียญโทเค็นมาแจกเนี่ยมันเป็นเกม NFT นะ เขาจะแจกตาม ranking หรือเปล่าถ้าแจกตาม ranking เนี่ยสายฟรีอดเลยนะเล่นไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันต้องให้กับคนที่เติมอยู่แล้วนะครับแข่งอันดับนะอืมแต่ถ้ามีอะไรเล็กๆน้อยๆทำ quest ประจำวงประจำวันและได้เหรียญนะครับแต่ว่าใน ซี บี ที เนี่ยทำ quest ประจำวันไม่ได้นะครับได้แต่ทองฮะทองกับกล่องนะครับตรงนี้นะเออกล่องแล้วเปิดมามีแต่การ์ดนะครับผมตรงนี้นะ แต่ผมไม่รู้ว่า ถ้าเปิดจริงมาแล้วนะครับจะยัดในเรื่องของเหรียญโทเค็นในรายวันมาหรือเปล่าถ้ายัดมานะครับจะเป็นสิ่งที่ดีกับสายฟรีนะครับแต่สิ่งที่รู้นะครับว่าสายฟรีเนี่ยหารายได้ยังไงกับเกมนี้เริ่มแรกเลยเนี่ยก็คือในส่วนของเรื่องของการ เปิดกาชาไปล่าของในกิจกรรมนะครับ ซี บี ที กับลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วไปเปิดกาชานะครับถ้าได้ตัวดีก็ขาย ไอ ดี อันนี้เนี่ยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอเคเราไปดูในเกมครับเราพากย์กันมาเยอะแล้วนะทุกคนขอโทษด้วยนะครับผมอย่าลงรายละเอียดให้มันเยอะๆนะครับเอาล่ะการเล่นเกมนะครับเรากดเริ่มเข้าไปเลยแล้วมันจะเอาระบบ deck ที่เราจัดเข้าไปแหละไปต่อสู้กันนะครับโดยการตีป้อมง่ายๆเลยนะครับผมมาตีป้อมง่ายๆเลยครับอ่า ก็จะมีข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรล่ะ stamina แล้วกันนะ stamina นะครับโดยจะให้เราเนี่ยใช้คอร์สไอหมาแล้วว่ะอะไรวะเนี่ยหมานะครับเขาปล่อยสุนัขมาก่อนนะนี่เจอเจอเราใช้นี่เดคูล่านะครับปั่นปั่นปั่นเลยครับผมและจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะใช้แวมไพร์ครับแวมไพร์นี่ตัวโกงจัดนะแต่ว่ามันใช้คอร์สเยอะครับใช้ทั้งหกเลยนะนี่ครับผมเราใช้เดคูล่าครับจากนั้นครับเราใช้มายาจู่โจมแบบรวดเร็วครับผม เอาเลยมายาเรามันสายแทงไงดิโอ้โหมึงบางเกินไปนะเพื่อน <laughs> มึงไม่สมหกดาวเลยอะเราต้องเรียก carry มาซับแล้วครับยิงปืนยิงปืนเจ้าหนูยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้โหมันตบสองเลยวะเอาเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวธนูก่อนธนูก่อนเดี๋ยวไปเหลือปืนเหลือปืนหนึ่งตัวครับตอนนี้คือเราต้องใจเย็นแล้วแหละเพราะว่าเราเหลือ stamina อยู่แค่ประมาณนี้นะครับเราต้องเก็บหลอด stamina โอเคเราได้เปรียบเลยนะเพราะว่าไอ้เจ้าตัว golem เนี่ยแตกไปแล้วนะครับข้างหนึ่งเราได้เปรียบครับเรารอก็ได้ครับจังหวะนี้เรารอไปเลยครับ รอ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  รอให้มันเต็มหลอดก็ได้ครับค่อยใช้เอาปา มาตัวตึงแล้วเราก็ปล่อยหมาไปครับหมาหยุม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  ฝ่ายตรงข้ามนี่ค่อนข้างแบบว่า จะเอาเราจริงๆนะ แต่เราก็ใช้ตัวพิเศษครับไปปั่นครับผมเฮ้ยเฮ้ยมันจะเอา golem เราโอ้โห golem เราแตกครับเราปล่อยช้าไม่เป็นไรครับเราตอนนี้เราได้เปรียบอยู่ตอนนี้ก็มีโอ้โหจะเข้วะ จะเข้วะโอ้โห ตัวอะไรเนี่ย มายาดิมายามันยังไงวะโอ้มายามันจะตี golem อย่างเดียวเลยวะโอเคผมว่าเราน่าจะได้เปรียบนะ จังหวะนี้เราเอาปืนไปซับมายาก่อนครับ ไม่ได้วะแม่งตัวนี้เก่งนะ จริงๆตัวนี้เก่งนะครับ เราเฮ้ยไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยหนูโอ้โหสวยครับอันนี้คือเราได้เปรียบแล้วครับเราปล่อยเลยแมงป่องไปเลยแมงป่องดักไปเลย ดักไปเลย แล้วก็ เอาไปหยุ่มสุนัขไปหยุ่มมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย golem golem ปล่อยแล้วปล่อยพิษแล้วจุ้มโอเคครับได้เปรียบมา ได้เปรียบเฉยเลยเอารับไปครับไปยิงไปยิงสุนัขยิงสุนัขตุ้ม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 ไปไปโอเคได้เปรียบปะเนี่ยโอ้เสียเปรียบว่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเอาสุนัขยุ่มป่ะ อ่ะปล่อยครับเอาไปปั่นเอาไปปั่น ไปปั่นเอาไปปั่น ปั่นได้ไหมเนี่ยไปปั่นเนี่ยโอ้โห นี่ตึงว่ะ โอเคผมปล่อยมายาเลยแล้วกันปล่อยมายาดักก่อนครับ แล้วก็ธนูครับธนูธนูไปก่อน ดักชีพจรครับแล้วก็เอาไปซับมายาครับมา ไหวอยู่ไหวอยู่น่าจะต้องได้ต่อเวลาพิเศษนะครับเพราะว่ามันตึงนะช่วงนี้นะครับใครเสียป้อมก่อนก็คนนั้นนะครับ คนนั้นนะครับใครเสียป้อมก่อนก็คนนั้นนะครับ สุนัขไปยุ่มครับเฮ้ยช่วยได้กุล่าด่วน ได้กุล่าด่วนไป ไอ้ สวย ได้เปรียบเว้ยได้เปรียบเว้ย ได้เปรียบเว้ยแวมไพร์แวมไพร์ยังไม่แตก ปล่อยมายาเลยไหมหรือปล่อยแมงป่องดีแมงป่องเลยแมงป่องดักเลย แมงป่องดักเลยครับเรามันสายแทงครับมายาไปอีกละกันครับนี่แทงแทงต่อแทงธนูไปตุ้ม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 มาโอ้โหตอนนี้เราเลี้ยงแดคูล่าได้ครับผมแดคูล่าแบบเอาเอาเรื่องอะแดคูล่าสองตัวนี่คือ ไม่มีใครหยุดได้แล้วอะจังหวะนี้นะครับผมอ่ะแล้วเราก็เอาปืนไปซับแดคูล่านะครับอ่ะหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียเปรียบว่ะโอ้โหป้อมมันยิงแรงครับผมอ่ะได้อยู่ยังได้อยู่แล้วก็เอาตัวกอบลินไปตบ ไปตบบ้านสักหน่อย ตรงนี้ต้องต้องใช้กอบลินครับนี่กอบลินมันแรงครับแล้วก็มายาไปสักหน่อยมายา เอาดิวัดกันเลยละกัน เอาสุนัขหยุ่มสุนัขหยุ่มปล่อยลูกธนูมายาครับมายามันแรงครับผมอ่ามายามันมันมันแบบว่าเลือดมันเยอะครับมันจะแล้วก็มันจะทิ้งระเบิดครับเห็นไหมชนะครับปุ้มนี่ไงจังหวะนี้ครับมันก็ ถามว่าสนุกไหมแต่มันก็ค่อนข้างใช้เวลานะเวลาเราชนะนะครับเราก็จะได้หีบนะครับเห็นไหมมันจะเป็นหีบสมบัติมันจะสุ่มออกมานะครับบางอันเนี่ยจะเป็นหีบที่ระดับสูงหน่อยนะครับถ้าเป็นระดับสีส้มเนี่ย มันจะได้มันจะมีโอกาสได้ลุ้นการ์ดพวกแบบว่าการ์ดลุงนะครับผมแล้วก็การ์ด legendary นะครับแล้วก็พอเราชนะเนี่ยมันก็จะมี อี พี แล้วก็ไต่แต้มนะครับไต่ rank ตรงนี้นะครับผมถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้จริงๆนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือนะครับเรามาดูลงทะเบียนล่วงหน้าครับการลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยก็คือให้เรานะครับเข้ามาที่เว็บนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทุกอย่างนะครับอ่ะกดภาษาไทยแบบนี้ครับปุ๊บเราก็เราสามารถลงทะเบียนได้ทั้งสองแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Google Play แล้วก็ App Store นะครับนี่นะตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหาคมถึง ยี่สิบห้า กันยานะครับก็ถ้าหมดนี้ก็ถ้าเปิดจริงๆก็นั่นแหละครับยี่สิบห้า กันยาขึ้นไปอ่ะเปิดจริงนะครับเพราะว่ากิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้ามันจะหมดแล้วนะครับผมพิเศษนะครับอันนี้ก็คือคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะ ถ้าครบเราก็จะได้ตามนี้เลยนะครับผมประมาณนี้ ก็โอเคอยู่นะก็ได้ Epic หนึ่งนะครับเป็นโซฮีแล้วก็ Legendary นะครับเป็นตัว King นะแล้วก็ Mythic นะครับผมเป็นตัวนี้นะเป็นตัวบอสนะครับผมก็ถามว่ามันดีไหมผมผมมองโฟกัสตรงนี้ดีกว่านะครับนี่ตรงคริสตัลนะครับเพราะว่าคริสตัลเนี่ยเราต้องเอาไปซื้อแพ็คนะเราต้องไปซื้อแพ็คนะครับผมตรงนี้ค่อนข้างสำคัญมากกว่าเพราะว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องไปเปิดกาชงกาชาเปิดซื้อแพ็คอะไรต่างๆอยู่แล้วนะครับเรามาดูกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าครับลงทะเบียนล่วงหน้าผจญภัยเนี่ยก็คือเราลงทะเบียน login นะครับ Google Apple ไอ ดี Facebook อะไรก็ได้นะครับเราจะได้ตัว d e v e l u g i นะครับนี่นะตัวที่ผมชอบพูดมันว่าเป็นอะไรอะแดคูล่านะครับผมอันนั้นผมขอโทษนะแล้วกันนะ ผมจะจำสับสนนะครับอันนี้ขอโทษจริงๆด้วยนะเออที่ไปเล่นในเกมอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้นะครับที่เราจะได้นะเนี่ยในการลงทะเบียนเอ้ยมันเก่งนะผมชอบนะ ตัวนี้บอกเลยว่าเก่งนะครับ ผมชอบเหมือนกันผมเล่นบ่อยนะครับ ตัวนี้นะครับมีชื่อว่าเดเวลุจินะครับ ตรงนี้นะแล้วก็ได้โรนะครับ ห้าพัน นะแล้วก็คริสตัลนะครับ หกร้อย ผมสนใจคริสตัลนะเอาล่ะนะครับผมตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นเครื่องหมายถูกอ่ะแสดงว่าเราทำแล้วนะครับผมตรงนี้นะ แล้วต่อมาครับก็คือให้เราเนี่ยไปเชิญเพื่อนให้ครบสามคนครับเราก็จะได้คริสตัลเนี่ยสี่ร้อยครับผมอ่าแล้วก็กดคลิกอย่างนี้เลยครับถ้าเราจะไปทำนะจากนั้นครับการที่เราจะเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะเชิญเพื่อนนะครับมันก็จะมีเชิญเพื่อนมาร่วมกลุ่มนะครับสถานะศูนย์ทับสามผมยังไม่เชิญใครนะใครที่อยากจะได้รับคำเชิญจากผมนะครับก็อย่าลืมนะใส่โค้ดนี้นะครับผม R O M W V เก้า เจ็ด เจ็ด V B N O นะใส่ตรงนี้เข้าไปครับนี่ของผมนะครับมาใส่แล้วก็มาวางตรงนี้ครับอ่าทุกคนต้องช่วยกันนะครับใครที่มีโค้ดนะครับสามารถคอมเมนต์ได้เต็มๆไปเลยครับผมเปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับเอาโค้ดที่ตัวเองนะครับที่ยังไม่มีเพื่อนเต็มสามคนเนี่ยเอามาทิ้งไว้อยู่ที่คอมเมนต์เลยนะครับคอมเมนต์เลยผมไม่มีลบนะครับไม่มีสแปมนะเอามาวางเลยนะครับอยากจะช่วยกันนะครับในการเล่นเกมนะทุกคนเอามาวางได้เลยแล้วจากนั้นครับเรามาดูในส่วนของภารกิจที่สามนะกันภารกิจที่สามเนี่ยรับข่าวสารนะครับตรงนี้นะเข้าไปที่ Discord Facebook Discord Twitter นะครับรับข่าวสารสำคัญนะครับแค่นี้นะอ่าก็ได้ตัวหนังสือนะครับ spell หนังสือเวทเนี่ยหนังสือเวทมนต์นะครับอ่ะเป็นยังไงนะหนังสือเวทมนต์เนี่ยมันเอาไว้ใช้ทำอะไรใช่ไหมมันเอาไว้ใช้อัพนะครับผมอัพเวลของอ่าตัว skill card นะครับผมนี่นะที่เราจะเอาไปใช้อ่ะสมมติว่าเรากดอัปเกรดนะเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับสมุดสีม่วงแบบนี้เลยเอาไว้ใช้อัปเกรดนะครับผมตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะอย่าลืมครับภารกิจนี้ก็สำคัญก็ไปทำกันนะครับวิธีทำนะครับก็ให้เราคลิกแบบนี้ครับแล้วก็เข้าร่วมเลย Facebook นะครับกดกดไปอย่างนี้เลย แล้วก็ไปถูกใจแบบนี้ครับกดไลค์จากนั้นนะครับ Discord นะครับ Discord เนี่ยใครยังไม่เข้าเข้าไปเชื่อมต่อให้เข้าเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะและจากนั้นนะครับ ก็มาที่ Twitter นะครับผม Twitter ก็กดไปอย่างนี้แล้วก็ไปกด follow แค่นั้นเองนี่อย่างนี้นะครับผมกด follow อย่างนี้ปั๊บอ่าเรียบร้อยเห็นไหมเรียบร้อยสำเร็จนะครับปิดหน้านี้เลยอ่ามันก็จะกลับไปที่หน้านี้เหมือนเดิมนะครับผมเห็นไหมมันก็จะติ๊กถูกแบบนี้ครับมีเครื่องหมายสีเขียวสุดท้ายครับภารกิจสุดท้ายเนี่ยก็คือเตรียมกระเป๋าให้พร้อมนะครับอ่าใครอยากจะได้สี่ร้อยคริสตัลนะติ๊กอย่างนี้ครับ แล้วไปเชื่อมต่อโบนินเชื่อมต่อยังไงครับผูกบัญชีกดตรงนี้เลยอ่ากดตรงนี้ครับ มันจะเด้งเข้าไปตรงนี้หน้านี้นะครับผมให้เราเชื่อมต่อบัญชียังไงครับให้เราเข้ามาที่โปรไฟล์ของเราครับนี่จากนั้นติ๊กตรงนี้ครับ wallet นะอ่ะผมจะเชื่อมให้เพื่อนดูเลยกันเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆครับแล้วก็ใส่รหัส Ronin Wallet นะครับ Connect แบบนี้นะครับผมปึ๊บในมือถือก็เหมือนกันครับ Connect แล้วก็ sign นะครับอย่างนี้เลยโอเคนะครับจากนั้นนะครับพอเราเชื่อมต่อมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมอ่าตรง wallet ของเรามันก็จะเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับต่อมาเราจะไปทำอะไรนะครับเราก็ย้อนกลับไปที่หน้าภารกิจของเรานะครับนี่นะถ้าทำเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวมันก็จะมันก็จะติ๊กถูกแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมตรงนี้ก็แสดงว่าภารกิจในการลงทะเบียนล่วงหน้าของเราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยระบบเกมยังไม่เปิดอะไรเนาะยังไม่เปิดอะไรให้เราเล่นแล้วก็ยังไม่ได้แบบเราก็ไม่ได้ศึกษาอะไรเยอะนะครับก็เล่นเท่าที่เราเล่นได้ไปก่อนนะครับก็ถามว่าสนุกไหมก็สนุกแหละถ้าใครชอบแนวนี้นะครับผมฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ